10,000 บาท
ช่วงนี้ก็สวนเฮามีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นอย่างที่หมอเพชรบอกนะครับ
กำไรลูกค้า
คืนกำไรให้ลูกค้า
ถามว่า ครับ
เฮาลองเคยไปส่งแล้วนะครับ อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ
แม่นครับกาฬสินธุ์ก็ไปแล้วครับผม
หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์
แม่นครับผู้ใดที่ขึ้นมาช่วงสงกรานต์อยากเอาไปปลูกให้พ่อให้แม่ เป็นโอกาสเลยครับเป็นโอกาสเลยครับเอาหญ้าดีๆไปให้ไปปลูกให้พ่อแม่
ได้เลย เนาะ
นะครับ
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้เราอยู่ที่สวนหญ้านะครับสวนหญ้ามหาชัยนะครับ ก็เฮาก็จะมา เบิ่งนะครับ มาเบิ่งหญ้าหลายๆอย่างนะครับ แล้วทีนี้นะ ทาง หมอเพชรพรเพชรโถแก้วเขียวเพิ่นก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น
คืนกำไรให้ลูกค้านะ
คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งกัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
เอาคือว่าอันช่วงสงกรานต์นี่สิมีโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้าเนาะ
โอ้แม่นเลยครับตอนนี้คือ จากนี้ไปถึงสงกรานต์นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับคืนกำไรลูกค้าซื้อ300โลแถมให้100โลเลยนะครับผม
ถึงสงกรานต์ 300 โล
แม่นครับแถมให้100 โล
300 กิโลนะครับ แถมให้100 กิโล
ทุกสายพันธุ์นะครับ
ทุกสายพันธุ์
อยากได้มันสยามอยากได้หลงซุปเปอร์แม็กอยากได้ มันมาเลนะครับอยากได้ยาคนบ่มีขน
ตอนนี้คือ มันสยาม
ครับผม
300 โล
แม่น
แถม100 โล
100โล ทุกสายพันธุ์นะครับ
ทุกสายพันธุ์เนาะครับสายพันธุ์ไอ้หลงซูเปอร์แม็กคือกัน
แม่นครับ
มันมาเลคือกัน
ครับ300 แถม 1
แล้วก็มีอีกตัวใดเฮ้ครับทาง
หญ้าขน
มันใหญ่บ่เฮ้
มันใหญ่หญ้าขนไม่มีขนนะครับ
มันใหญ่หญ้าขนไม่มีขนนะครับ
หญ้าไนนะครับไนก็มีทุกสายพันธุ์นะครับถ้ามาหาเฮา
หญ้าไน หญ้าไนก็มี
โปรโมชั่น คือกันเลยครับ
ช่วงจากนี้ไปจนถึง วันสงกรานต์นะครับ เลยสงกรานต์นะครับสงกรานต์
ครับโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์นะครับถึงสงกรานต์คืนกำไรให้ลูก้ค้านะครับ
โอ ใครที่อยากได้เป็นตันก็มีแม่นบ่ครับช่วงนี้
คือ แม่นครับผู้ใดที่ขึ้นมาช่วงสงกรานต์อยากเอาไปปลูกให้พ่อให้แม่ เป็นโอกาสเลยครับเป็นโอกาสเลยครับเอาหญ้าดีๆไปให้ไปปลูกให้พ่อแม่
ได้เลย เนาะ
นะครับ
ใครมีงัวมีควายด้วยครับที่ลูกหลานที่อยากขึ้นมาปลูก
ถูกต้องครับ
อยากให้พ่อแม่สบายนะครับ
แล้วถ้าผู้ใดบ่มีรถมารับหรือมาซื้อนะครับเขาก็มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ
ส่ งถึงหน้าบ้านนะครับ ใครอยากได้เป็นตันก็ส่งแมนบอกครับนี่
แม่นครับ
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดนะครับ
ทุกจังหวัดกา
ค่าน้ำมันก็น่าจะช่วยกันคนละครึ่งนะครับ
ครับ
ทางฟาร์มเขาช่วยเลยครับครึ่งนึง
โอ
สมมติค่ารถ้ส่งภาคใต้อย่างที่10,000เนี่ยทางฟาร์มของเขาก็จะมีช่วย
ครับ
5,000 บาท
ครับ
นะครับ
เฮาลองเคยไปส่งแล้วนะครับ อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ
หนองบัว แม่นครับกาฬสินธุ์ก็ไปแล้วครับผม
หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์นะครับ
ร้อยเอ็ดก็ไปแล้วเกือบทุกจังหวัดแล้วบึงกาฬ
ร้อยเอ็ด อุดรนะครับ หลายจังหวัดนะครับ ที่เฮาไปส่งแล้วนะครับ ในระดับที่บอกว่าอยากได้เป็นตันนะครับ อันนี้คือเฮาสามารถ มีรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ขนลงให้พร้อม
แล้วก็ แม่นครับ
แต่บ่ได้ปลูกให้นะครับ <laughs> บ่ได้ไปปลูกให้ซื่อๆนะครับ
แต่ก็ ถ้าผู้ใดอยากให้ปลูกนะครับเฉพาะเขตพื้นที่บ้านเรานะครับนครพนม
นครพนม
รับปลูกให้ไร่ละ 10,000 บาทท่อนพันธุ์ของเราปลูกให้ดูแลให้
โอ้
นะครับ
ท่อนพันธุ์แล้วก็เรื่องไถเรื่องอย่างนี้ครับ
เรื่องไถนี่ก็
ให้เจ้าของนา
แม่นครับเจ้าของนาเรื่องไถเรื่องปรับแต่เรื่องของเขาจะมีท่อนพันธุ์แล้วก็ไปปลูกแล้วก็การดูแลจนได้ตัดต่อหนึ่งต่อแรก้
อ๋อ โอ้ โอ
เขาถึงปล่อยให้ลูกค้านั่นเอง
ครับโอ้ดูแลให้พร้อมในตอนแรก
แม่นครับ แนะนำ
จนในตัดตอนแรก โอ
แนะนำ
้
ดูแล
ถือว่าคุ้มนะครับ
แม่นครับ
1 ไร่รับจ้างปลูกไปด้วย
คือ 1 ไร่ก็อยู่ประมาณ300 ถึง 400เกือบ500 โลนะครับ
ใครอยากปลูกหญ้าหยังก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับแต่ก็
สมมุติว่าอยากปลูกหญ้ามันสยามนี่ก็ได้แม่นบ่ครับในราคานี้
มันสยามอาจจะมีเพิ่มสัก 2,000 ท่อนพันจะค่อนข้างจะสูงนะครับ <laughs> ครับผมแต่หญ้าตัวอื่นเนี้ย
อ๋อ ครับครับครับ โอเค
10,000 บาท
ช่วงนี้ก็ส่วนเฮามีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นอย่างที่หมอเพชรบอกนะครับคืนกำไรให้ลูกค้า
คืนกำไรลูกค้า ถามว่า ถ้าถามว่าเป็นหยังที่ต้องคืนกำไรหญ้าเฮาขายบ่ดีบ่บ่แม่นครับคือหญ้าเฮาตอนนี้แทบจะบ่อยากพอนะครับ
ครับ
แต่อันนี้คือเฮาอยาก คืนกำไรให้ลูกค้าบางคนน่ะ ต้องได้เติมน้ำมันมาเอามันไกลประมาณนี้
อ๋อครับ
สิ่งที่เฮาแถมไปก็ส่ำเฮาช่วยค่าน้ำมัน ลูกค้าไปแล้วสิ่งสำคัญที่เฮาอยากให้ลูกค้ามาหาเฮาเฮาจะได้แนะนำ
โอ้อยากให้มาเบิ่ง
และอยากให้มาเบิ่ งตัว แม่นเบิ่ง
อยากให้มาเบิ่งส่วนจริงแล้วก็อยากแนะนำนะครับอยากแนะนำเกี่ยว
สวนจริง แนะนำครับ หลายๆคนเอาไปอ่ะคิดว่าหญ้ามันปลูกง่ายแต่พอเอาไปแล้วก็ต้องโทรมาถามว่าเป็นหยังคือบ่งามคือของหมอซั่นซี้
<laughs> แม่นแม่นแม่นครับ
ครับอยากให้มาเลือกเองว่าหญ้า ของเฮานี่เหมาะในพื้นที่แบบใดที่น้ำ
อยากได้แบบใดนะครับ
ที่แฉะที่สูงที่ขังเฮาก็สิได้แนะนำถือว่า หญ้าตัวใดมันเหมาะสำหรับพื้นที่ของเฮาประมาณนี้
อ๋อ สำหรับใครที่อยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับก็
ครับผม
เปิดรับตลอดนะครับเพราะว่าไอ้เฮาก็ เปิดรับลูกค้าได้ตลอด
แม่นครับผม
แต่โปรโมชั่นนี้จนถึงสงกรานต์นะครับจนถึงสงกรานต์
เป็น
300 กิโล
ครับ
แถม100 กิโลนะครับ 300 กิโล
ครับเป็นหยังคือว่าต้องฮอดสงกรานต์เพราะว่า เพื่อฮอดสงกรานต์ผมย้านท่อนพันธุ์ผมเบิด
<laughs> ตอนพันเฮามันหลายก็แม่นอยู่นะครับแต่เวลาลูกค้าหรือว่าเวลา
รีบครับผม ตอนนี้
FC มาเอานี่คือเพื่อเอาเป็นตันนะครับเพราะเอาเป็นตันแล้วก็คือ หมดก็หมดเลย
ต้อนรับลูกค้าอยู่ตอนนี้น่าจะหญ้าทั้งหมดน่าจะเกือบ30 ตันนะครับจากนี้ไปสงกรานต์
โอ้ในฟาร์มเฮานี่เนาะครับ
แม่นครับ
อ๋อใครที่อยากได้เป็นตันก็มาเอาได้เลยนะครับมีหญ้าหลงซูเปอร์แม็ก
นะครับ มัน
มันสยามมันมาเล ขนไม่มีขนหรือว่ามันประเสริฐนะครับหญ้าไนท์นะครับมีทุกสายพันธุ์นะครับยังไง
หญ้า เผา
หญ้าเผาด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด LIKE กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ